สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ หลังจากที่เรารอน็อตฝาสูบมานะครับ ตอนนี้ก็อะไรก็มาพร้อมละ เดี๋ยวผมจะมาไล่ของเสีย Toyota Yaris นะครับ ที่มาด้วยอาการน้ำแห้งนะครับเนาะเครื่อง Toyota Yaris ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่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 ครับ ที่อยู่หลังผมนะครับ อะไรก็มาพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเสียก่อนก่อนนะครับ ก่อนที่จะครอบฝาสูบนะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูของเสียกันนะครับ มาต่อกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือน็อตฝาสูบนะครับ น็อตฝาสูบเบิกแท้มาสิบตัวนะครับ ใช้เวลาในการเบิกเกือบเกือบยี่สิบวันนะครับ เพราะว่ามันติด back order เนาะอันนี้ก็มาจากต่างประเทศนะครับ น่าจะมาจากต่างประเทศ เพราะว่าของมันขาดเยอะนะครับ ตอนนี้ก็น็อตฝาสูบสิบตัวนะครับเนาะที่ผมเปลี่ยนไปประเก็นฝาครอบวาล์วนะครับ นี้ก็เบิกแท้มา ประเก็นฝาสูบซิ่งนะครับ อันนี้ก็สั่งตัดมานะครับ ประเก็นฝาสูบซิ่งนะครับเนาะแล้วก็มีส่วนของปั๊มน้ำนะครับ มีปั๊มน้ำใหม่หนึ่งอันนะครับ โซ่ราวลิ้นนะครับ ซีลคอหลังนะครับ อันนี้ก็แท้นะครับนี่ มีประเก็นไอเสียไอดีครับ อันนี้เป็นเกรดทั่วไปนะครับเนาะแล้วก็สะพานโซ่ครับ มีตัวตรงกับตัวโค้งนะครับเนาะอันนี้ก็คืออะไหล่หลักๆที่ผมเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็มีอะไหล่อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับหนึ่งนะครับ มียางแท่นเกียร์นะครับเนาะที่ผมบอกว่ามันขาดนะครับเนาะอันนี้ก็เบิกศูนย์นะครับ ก็เบิกเกือบยี่สิบวันเหมือนกันแต่ยางแท่นเกียร์นี้มาก่อนนะครับ มีหัวเพลาขับนอกหนึ่งหัวนะครับ นี่แตกหมดเลยครับ เฟืองล้มหมดเลยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ มียางหุ้มเพลานะครับ หน่อนอกในมีแหวนมีประเก็นฝาสูบนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูที่รถกันหน่อยนะครับ ที่เป็นของใหม่นะครับเนาะนี่ครับของใหม่หัวเพลาขับนอกของใหม่นะครับ มียางหุ้มเพลานะครับเนาะอันนี้ก็คือของใหม่ที่ผมได้ทำการเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เดี๋ยวแล้วก็อันนี้นะครับยางแท่นเกียร์ของใหม่นะครับ แท้เบิกโตโยต้ามานะครับเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับที่ผมให้ดูเนี่ย ปัญหาก็คือไฮไลท์ของเราคือน็อตฝาสูบนะครับ ที่ผมอยากจะให้ดูง่ายๆนะครับ ว่าน็อตฝาสูบมันยืดมันยืดแบบไหนนะครับ ด้านซ้ายนี่คือของเก่านะครับ ขวาคือของใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเอามาตั้งเทียบกันแล้ว ของเก่ามันจะยืดนะครับ นี่นี่ของด้านซ้ายมันจะสูงกว่าด้านขวานะครับ อย่างที่ผมบอกอะครับว่าขันหนึ่งครั้งจากโรงงาน ครั้งขันสองครั้ง จากการประกอบเครื่องมาอู่นอกนะครับ ครั้งที่สามโยนทิ้งนะครับ ไม่ต้องใช้กันแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะครอบฝาสูบนะครับเนาะครอบครอบฝาสูบ แล้วก็จะไล่ประกอบเครื่องเอาเครื่องขึ้นรถ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกันง่าย ๆ ถ้าดูนะครับเขาเอาเกลียวมาขบกันนะครับ เอาเกลียวน็อตฝาสูบของใหม่หรือว่าของเก่านะครับ ลองเอามาขบกันดู ถ้ามันขบกันได้นะครับ ก็ยังพอใช้งานได้นะครับ แต่นี่มันขบกันไม่ไม่ลงครับนี่ เกลียวมันยืดนะครับน็อตมันยืดเขาเรียกเขาเรียกน็อตยืดอย่างที่บอกนะครับ วีออสยาริสมันจะขาดช่วงช่วงเนี้ยครับเนี่ยแถวแถวเนี้ยขาดกันบ่อยนะครับ เดี๋ยวก็โยนทิ้งนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวของใหม่มาพร้อมแล้วนะครับ ของใหม่นะครับ มาสิบตัว โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมขอตัวประกอบเครื่องก่อนนะครับ เพราะรอมานานมากแล้วนะครับ ลูกสูบอะไรก็วัดแล้ว ปากแหวนก็วัดให้หมดแล้วนะครับ ก็ระยะยังไม่หลวมนะครับ อยู่ในระยะปกติที่เราสามารถรับได้นะครับ โอเคครับผม